มาคุณผู้ชมขออนุญาตสลับมาเป็นช่วงอ่านเกมก่อนนะคะ มาดูกันกับภาพรวมที่เราบอกว่าเมื่อวานนี้เรามีปัจจัยตกใจในประเทศก็เลยทำให้เซ็ต Index นั้นถูกขาย แล้วก็เป็นแรงขายจากสถาจากต่างชาติซะเยอะด้วยนะคะ วันนี้เรายังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นแรงขายที่มันขายตามเทคนิคหรือว่ามันยังมีปัจจัยความกดดันอะไรที่เข้ามาต่อเนื่องอีกบ้าง และที่สำคัญเราจะมีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะขอนิดนึงเหอะ ขอเอาชนะตลาดสักนิดนึง พูดคุยกันนะคะ กับคุณชาญชัยพันธาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส คุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับ
ค่ะ เมื่อวานเราเจอปัจจัยตกใจในช่วงประมาณสักบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่เนาะ แล้วก็เลยทำให้เซ็ตไหลลงมาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คือคือจริงๆปัจจัยเมื่อวานเนี้ยถ้าเราตามข่าวต่อมันอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันน่ากลัวมันน่าตกใจ แต่ทำไมวันนี้ถึงยังมีแรงขายต่อเนื่องคะ
ครับผมว่าวันนี้ที่ยังมีแรงขายต่อเนื่องเนี่ยนะครับมามาจากสองประเด็นนะครับโดยประเด็นแรกเนี่ยนะครับผมว่ามาจากในส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับของต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ที่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ตัวผลการประชุมเฟดเนี่ยนะครับออกมานะครับที่ดูเหมือนว่าก็จะยังมีความกังวลนะครับกับในส่วนของภาพของตัวเศรษฐกิจสหรัฐนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับดูดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้มีการพูดถึงมาตรการที่จะกระตุ้นออกไปที่ที่ชัดเจนมากนักนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เลยเราก็เลยเห็นภาพก็คือเช้านี้นะครับทางฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับก็เปิดมาติดลบกันทุกประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทางฝั่งเกาหลีใต้เองเนี่ยที่ตอนนี้ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ละนะครับสาเหตุหลักๆก็มาจาก
โอ้ เกาหลีกับไต้หวันลงเยอะมากนะคะวันนี้ทั้งคู่เลย
ใช่ครับคือคือเกาหลีอ่ะนะครับเท่าที่เช็คข่าวมาเนี่ยดูเหมือนกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นโควิดนะครับของบ้านเขาเนี่ยที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังสูงนะครับยังสูงอยู่เลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ไต้หวันเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหมือนปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็คือมีประเด็นข่าวเหมือนกับว่าทางจีนนะครับจะชะลอการลงทุน ห้าจี ซึ่งตรงส่วนเนี่ยมันก็ ไปกระทบนะครับกับทางหุ้นนะครับที่เกี่ยวกับในส่วนของซัพพลายเออร์ในส่วนนี้นะครับก็เลยเป็นแรงกดดันอีกแรงหนึ่งนะครับขณะที่กลุ่มอื่นๆเนี่ยดูเหมือนว่าภาพก็เลยลงลงมาเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศการลงทุนในในภูมิภาคเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ ในส่วนของตัวสถานการณ์การเมืองนะครับของบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับไม่ว่าจะทั้งภายในสภาแล้วก็นอกสภานะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับพอมันมีความร้อนแรงเข้ามาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือภาพของค่าเงินบาทนะครับของบ้านเราเนี่ยในในสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะเป็นภาพที่ถือว่าอ่อนค่ามากที่สุดในในภูมิภาคเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้ก็คือมันก็สะท้อนว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับแล้วก็สัญญาณหนึ่งที่เราเห็นเมื่อเมื่อวานก็คือต่างชาติเนี่ยขายเยอะมากนะครับประมาณสัก สี่พัน กว่าล้านได้นะครับผมว่าสองสาเหตุเนี่ยนะฮะเป็นเป็นตัวหลักนะครับที่ทำให้ภาพของตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก็คือเป็นภาพของการปรับลงมาแล้วก็หลุด หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็พอหลุด หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยผมว่าถ้าในทางเทคนิคเนี่ยมันถือว่าเป็นสัญญาณลบแหละนะครับเพราะว่าแนวนี้ก็เอาอยู่กันมานานนะครับพอหลุดลงมาเดี๋ยวก็อาจจะมีแรงขายซ้ำออกมาอีกนะครับ
อืม พอทุกคนตั้งตอนนี้ตั้งเหมือน robot เนาะ คือหลุดพันสามทุกคนก็ออกหมดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับก็อาจจะต้องลดความเสี่ยงกันไปอะไรนะฮะสำหรับสำหรับคนที่เป็นลักษณะคือคือ trading นะครับก็พอหลุดมาเนี่ยบอกว่าภาพก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ค่ะ ในทางกลับกันคุณป๊อป ถ้ามันสามารถที่จะวกกลับขึ้นไปแล้วไปยืนเหนือพันสามได้ trading ต้องซื้อกลับไหม
ครับ ก็ผมว่าต้องซื้อนะผมว่าต้องซื้อกลับเพราะว่าถ้ามันหลุดแบบวันสองวันเนี่ยนะครับตรงนี้ถ้าในทาง trading เราอาจจะมองมันเป็น false break ก็ได้นะครับมันก็พร้อมที่จะกลับไปในกรอบนะครับถ้าเป็นภาพแบบนี้ผมว่าการ
อืม
trading ก็คงคงต้องซื้อกลับนะครับ
ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปนี่คือเราคุยกันลักษณะของการ trading ที่ดูที่ดูกรอบดัชนีแต่ว่าปัจจัยลบก็ยังเยอะอยู่เลย
ครับ
ปัจจัยลบก็ยังเยอะอยู่เลยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงสั้นๆ
ครับ
เอาช่วงสั้นๆก่อนเพราะว่าเราคิดว่ามันมันมันยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นกลยุทธ์สั้นๆที่อยากจะเอาชนะตลาดได้จริงๆต้องทำยังไงคะ
ครับก็กลยุทธ์สั้นๆเนี่ยผมว่าต้องต้อง selective play แล้วแหละนะครับก็ต้องหาเลือกหาหุ้นที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแกร่งกว่าตลาดนะครับโดยภูมิคุ้มกันแรกเนี่ยที่มีผมว่าควรที่จะเป็นเรื่องของตัวกำไรกำไรทิศทางผลประกอบการเนี่ยนะครับควรที่จะเป็นภาพที่ ภาพของการฟื้นตัวได้นะครับโดยเฉพาะในในส่วนของครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับผมว่าถ้าถ้ามันมีมันมีสองสอง factor เนี่ยก็คือกำไรครึ่งปีหลังเติบโตได้นะครับแล้วก็ปีหน้ายังเติบโตต่อเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมันมันยังมีภูมิคุ้มกันทำให้เวลาการปรับฐานเนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้ปรับลึกมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเทียบกับ valuation นิดนึงนะครับว่าตัวไหนเนี่ยคือมันขึ้นมันขึ้นไปรับข่าวจนแพงไปแล้วอันนี้อันนี้ก็อาจจะต้องเลือกสรรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอีกมุมนึงเนี่ยนะครับผมว่าก็อาจจะต้องเลือกไปตามกระแสนะครับถ้ากระแสอย่างเนี้ยก็คือว่าถ้าเราเห็นก็คือภาพทิศทางการเมืองบ้านเราไม่ดีนะครับแล้วสิ่งที่เคยเห็นเนี่ยก็คือว่าภาพเนี่ยปกติแล้ว ค่าเงินบาทเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไปหาหุ้นที่ตามกระแสก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากอ่อนค่าจากการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับก็เช่นอย่างเช่นหุ้นหุ้นในกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มอาหารบางตัวนะครับ
อืม เมื่อเช้านี้มีสองตัวที่เข้าธีมหนึ่งก็คือกำไรโต กับอีกธีมหนึ่งก็คือบาทอ่อน
ครับ
ภาพที่เราจะไปเจาะแล้วควานให้หาควานหาหุ้นพวกนี้ให้เจออย่างเมื่อเช้าดูตัวอย่างเลยไหมคะทำไมถึงกลายเป็นสองตัวนี้คะ
ครับ <laughs> ครับก็เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเราเราเลือกสองตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว
<chuckles>
ดี ซี ซี นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยก็คือ เอส วี ไอ นะครับคือตัวแรกเนี่ยนะครับตัวตัว ดี ซี ซี เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพัฒนาการในในช่วงของไตรมาสสองเนี่ยนะครับพอรายงานงบออกมาเนี่ยนะครับที่ที่ทำได้เนี่ยก็คือที่เราเห็นก็คือตัวยอดขายนะครับกับตัวกำไรสุทธิรายไตรมาสของเขาเนี่ยนะครับมันก็ทำถือว่าเป็นระดับสูงสุดเลยของเขาเองนะครับซึ่งตรงส่วนนี้สาเหตุหลักๆนะครับพอไปไฟล์แฟกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเป็นในส่วนของ การกลยุทธ์ของทางบริษัทนะครับที่เขาไปหาลูกค้าโดยตรงเลยนะครับถึงถึงบ้านเลยนะครับเราเราก็เลยเห็นว่ากลยุทธ์เนี่ยก็คือเขาก็ยังสามารถที่จะมานำใช้นำไปใช้ต่อได้นะครับแล้วก็อีกขานึงเนี่ยนะครับคือส่วนของฝั่งต้นทุนนะครับต้นทุนของก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับที่ ต่ำลงนะครับแล้วก็ต้นทุนของน้ำมันดิบเนี่ยนะครับที่ก็ไม่ได้เร่งตัวนะครับซึ่งตรงส่วนเนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนของ ตัวประสิทธิภาพการทำกำไรของเขาเนี่ยนะครับดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในส่วนของปีหน้าเนี่ยนะครับทางบริษัทเองเนี่ยกลยุทธ์เขาก็จะมีการปรับพวก
อืม
product ของเขานะครับก็คือแผ่นปูกระเบื้องนะครับแผ่นกระเบื้องเนี่ยนะฮะคือเขาจะเน้นก็คือไปที่กลุ่มลูกค้ากลางบนนะครับที่จะชอบก็คือกระเบื้องที่เป็นแผ่นขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับซึ่งตรงส่วนนี้คือข้อดีของเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าในส่วนของตัว margin เองเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามองว่าคือทิศทางผลประกอบการเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวอยู่ได้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ที่เรามองว่าเป็นเบาะรองรับอันนึงนะครับในยามถ้ามันผิดทางเนี่ยก็คือในส่วนของปันผล
อืม
นะครับคือในส่วนของปันผลของตัว ดี ซี ซี เนี่ยปัจจุบันก็อยู่ต้องประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่เป็นภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่งนะครับในยามที่ตลาดเนี่ยพักฐานนะครับ
อืม อันนี้คือไปตอบโจทย์ของเราข้อแรกคือบอกว่าถ้าเราอยากจะชนะตลาดช่วงนี้เราต้องไปหาหุ้นที่ครึ่งปีหลังเขาจะโต คือดูจากกลยุทธ์ ดู ดูจากต้นทุน ดูจากคอสต่างๆแล้วมีโอกาสที่เขาจะโต แล้วก็ margin เพิ่มอันนี้
ครับ
ดี ที ซี ตอบโจทย์เรื่องนี้ แล้วก็รวมไปถึงปันผล หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คงทุกคนก็คงอยากได้แล้วล่ะ
ครับ
ดูจากสภาพตลาด ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูง
ใช
สูงพ่อ สูงมากพอสมควร ก็คือ ดี ซี ก็เลยตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งของเราก็คือไปหาหุ้นแบบนี้ ไตรมาสสองออกมาดูดีแล้วขอครึ่งปีหลังดูดีต่อ และยิ่งปีหน้าดูดี อันนี้เข้า เข้าธีมข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองคือเราบอกว่าบาทจะอ่อน
ใช่ครับ
วันนี้เราเห็นแถวๆ สามสิบเอ็ดสี่สิบ นะคะ
ครับใช่ครับก็อ่อนที่ต้องบอกว่าอ่อนอ่อนเร่งตัวมากนะพี่จอย ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่ามันมันมาในส่วนของการเมืองนะครับแล้วก็
สัญญาณของคุณป๊อปหายไป <laughs> สัญญาณของคุณป๊อปหายไป เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวเรารอดูนะคะ คุณป๊อปต่อเข้ามาได้อีกทีนึงไหม อ่า งั้นเรากลับมาที่หน้านี้ก่อน เดี๋ยวเราดูนะคะว่าคุณป๊อปจะต่อ ต่อสายเข้ามาพูดคุยกันได้อีกสักรอบนึงไหม กลับมาที่หน้านี้ได้ไหม อ่า ยังนะคะ คุณป๊อปหลุดไป สายคุณป๊อปหลุดไป ผ่านทางซูมเราใช้ซูมนะคะ สายคุณป๊อปหลุดไป เดี๋ยวดูว่าคุณป๊อปต่อเข้ามาเพิ่มเติมได้หรือเปล่า แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย อย่างที่เราคุยกันก็คือ พอมันหลุด พันสาม ทุกคน อ่ะ คุณ คุณป๊อปมาแล้ว คุณป๊อปมาแล้ว
ครับ ครับ
อ่ะงั้น งั้นเราต่อ เราต่อก่อน เราต่ออีกตัวหนึ่งก็ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยสรุปให้คุณผู้ชมฟัง อีกตัวหนึ่งของเราคือ
ครับ เอส วี ไอ ครับ เอส วี ไอ นะครับก็ เอส วี ไอ เนี่ยก็แน่นอนก็คือหุ้นหนึ่งในกลุ่ม อิเล็ก นะครับที่ได้ประโยชน์นะครับในแง่ของตัวบาทอ่อนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในกลุ่มกลุ่มในหุ้นในกลุ่ม อิเล็ก หรือว่าชิ้นส่วนเนี่ยนะครับที่ฝ่ายวิจัยเรา cover เนี่ยคือคือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับราคาหุ้นมันเต็มแฟร์แล้วนะครับเราก็เลยมี choice เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งก็เหลือแค่ เอส วี ไอ หนึ่งเดียวนั่นแหละนะครับที่ยังมียังมี upside ให้ลงทุนอยู่นะครับประกอบกับในส่วนของตัวทิศทางผลประกอบการเนี่ยเราเชื่อว่าก็ก็น่าจะยังโตได้ต่อนะครับจากที่เราเห็นก็คือว่าในช่วงของไตรมาสสองเนี่ยนะครับคำสั่งซื้อของเขาเนี่ยฟื้นตัวมานะครับจากในส่วนของลูกค้าของของทางฝั่งของจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้นะครับเราเชื่อว่าก็ในระยะสั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะยืนแกร่งกว่าตลาดได้นะครับ
คุณป๊อปไม่กลัวเหรอ เพราะว่าตัว ตัวอื่นๆที่เป็นผู้นำของกลุ่มเขาอะเต็มมูลค่าไปแล้ว มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการถูกขายทำกำไร เขาอาจจะโดนเข้าขายด้วยไหม หรือว่าถ้าเกิดเขายังมีอัพไซด์เขาก็ยังจะสามารถสู้ได้อยู่
ก็ ใช่ผมว่าคือคือตัวอื่นเนี่ยนะครับถ้าถ้าโดนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะของตัว เอส วี ไอ เองถ้าเราไปมองในแง่ของแพทเทิร์นราคาเองช่วงที่ผ่านมาคือราคาก็ยังไม่ได้ขึ้นเร็วเหมือนกับหุ้นในกลุ่มของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยคือถ้าถ้ามันโดน take profit ก็เชื่อว่า downside ในการลงเนี่ยมันก็น่าจะลงในอัตราที่น้อยกว่านะครับ
อืม อ่า นี่เป็น นี่เป็นสองตัวที่คุณป๊อปทำการบ้านมาฝากเมื่อเช้านี้ก็เลยให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่าง มาดูกันที่กราฟเขาสักหน่อยดีไหมคะ ว่าตอนนี้ถ้าเราดูจากกราฟแล้วเราจะประเมินหาจุดที่จะเป็นจุดเข้ารับได้ยังไงบ้าง
ได้ครับก็ตัวแรกนะครับตัวแรกก็คือในส่วนของ ดี ซี ซี นะครับ ดี ซี ซี เนี่ยภาพที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับพักตัวภายใต้แนวโน้มที่ยังมองว่ายังเป็นขึ้นอยู่นะครับซึ่งการพักตัวเนี้ยนะครับก็ผมว่ากรอบล่างเนี่ยนะฮะที่จะเป็นจุดแนวรับอ่ะผมให้เป็นโซนละกันนะครับก็จะอยู่ในโซนบริเวณช่วง สองจุดสามสอง นะครับจนถึงช่วงบริเวณช่วง สองจุดสามแปด เนี่ยนะครับผมว่าถ้าโซนเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้หลุดลงมาผมว่าการพักตัวยังเป็นพักเพื่อที่จะสามารถกลับขึ้นไปบริเวณกรอบบนได้นะครับ
อืม
ทางนี้เนี่ยคือในส่วนของตัว ดี ซี ซี นะครับวันนี้เรามีการปรับแฟร์ขึ้นมานะครับมาอยู่ที่บริเวณช่วง สองจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ
อ่า ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยขึ้นไป test ใกล้ๆ แถวๆสองบาทแปดสิบด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นยังแฟร์ยังไม่ได้ปรับขึ้นเป็นสองบาทแปดสิบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ตอนนั้นเราอยู่ประมาณสัก สองจุดเจ็ดสอง นะครับก็คือขึ้นมาแถวแถวแฟร์แล้วนะนะครับแล้วเราก็โดนโดน
อืม
take profit ลงมาเลยนะครับแต่ว่าพอพอวันนี้นะครับก็เราเห็นภาพทิศทางธุรกิจที่มองแล้วมันยังแกร่งต่อได้นะครับเราก็เลยมีการปรับแฟร์ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าไตรมาสสอง ส่วนใหญ่จะมีปรับ ปรับราคาลงนะคะ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มีการปรับราคาขึ้น
ใช่
แล้ว เอส บี ไอ ล่ะคะ
ใช่ครับแล้วก็ ครับก็ถ้าในส่วนของ เอส บี ไอ นะครับ เอส บี ไอ ก็ภาพที่เราเห็นก็คือช่วงที่ผ่านมาก็ก็เป็นการสร้างฐานนะครับสร้างฐานตรงบริเวณช่วงเส้นสองร้อยวันนะครับก็คือตรงบริเวณช่วง สามจุดสองหก บวกลบแถวๆนั้นนะนะครับก็ผมว่าถ้าย่อมาก็เป็นจุดรับได้นะครับเป็นจุดรับได้นะครับแล้วก็ มูลค่าพื้นฐานนะครับที่เราทำไว้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ
อืม ก็ถือว่าก็ยังมี upside นะสำหรับตัวของ เอส บี ไอ นะคะ อันนี้เป็นสองตัวอย่าง
ใช่ครับ
สองตัวอย่างที่ถ้าอยากจะทำการบ้าน แล้วก็เลือกซื้อหุ้นในภาวะที่ <laughs> เราอาจจะเห็นเซ็ตแล้วเราอาจจะกุมขมับนิดนึง ถ้าเกิดใคร trading นะคะ ก็เอาเลือกแบบที่ อันนี้อาจจะต้องถือลงทุนใช่ไหมคะคุณป๊อป
ครับผมว่าถือลงทุนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าในในแง่ของ trading เนี่ยนะผมว่าก็ก็ทำได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ เอส บี ไอ ที่ในระยะสั้นมันมี catalyst ก็คือในส่วนของเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ
อืม อืม ค่ะ มาดูที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาเพิ่มเติมบ้างขอสักสองตัวนะคะ ซี บี จี อันนี้ก็งบดีนะ เข้าธีมเราไหมคะ
ครับ ครับก็จริงๆต้องบอกว่า ซี บี จี อ่ะงบดีจริงๆแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เข้าธีมเราก็คือว่าพอไปดูมูลค่าพื้นฐานเนี่ยนะครับก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเต็มเต็ม
เต็มแฟร์ไปแล้ว
นะครับทำให้ จะไปแนะนำเป็นซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือภาพแบบนี้ผมว่าคงคงต้องรอสักนิดนึงดีกว่านะครับ
ซี บี จี แฟร์เราอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
พอดีระบบมันอาจจะมีขัดข้องนิดนึงนะครับพี่จอยทำให้ผมไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเห็นแฟร์เต็มๆได้นะครับแต่ว่า
โอเค
ครับต้องขออภัยนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันคือราคามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเต็มเต็มแล้วล่ะนะครับ
เออ แล้วถ้า แล้วถ้าแบบนี้ถาม ถามเผื่อนะคะ คือถ้าตัว ตัวผู้นำเต็มแฟร์ เราไป เราทำเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม ก็ไปหาตัวตาม
จริงๆก็ผมว่าทำได้ทำได้เหมือนกัน
แต่งบอาจจะไม่ดีเท่าเนาะ
นะครับทำได้เหมือนกันก็ถ้า ใช่ครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีอย่างในส่วนของตัวแซปเป้
อืม
นะครับแซปเป้เนี่ยที่ราคาปัจจุบันก็ยังยังไม่ได้ขึ้นอะไรยังไม่ได้ขึ้นอะไรมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ของ valuation เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะถูกกว่าเมื่อเทียบกับ ซี บี จี พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะ นี่เป็น นี่เป็นกลยุทธ์ละกันนะคะ อยากให้คุณผู้ชมที่ ที่ก่อนหน้านี้มีการลดพอร์ต แล้วก็ถือเงินสดไว้ทำการบ้านเพิ่มเติม ไม่ต้องรีบร้อนถ้าสำหรับใครที่อยากจะซื้อลงทุนนะคะ เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่า วัน วันนี้ถ้าใครที่เป็น trading เขาก็คง action กันไปพอสมควรแล้วล่ะ นะคะ เราเป็นสาย เราอาจจะไม่ได้ถนัดในเรื่องของการ trading เราอาจถนัดในเรื่องของการซื้อลงทุนแล้วก็ช้าๆหน่อยทำการบ้านให้รัดกุมสักนิดนึงตามตัวอย่างที่คุณป๊อปทำการบ้านมาฝากตั้งแต่ช่วงเช้าดูได้ตอนเช้าด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราบอกว่าเราจะต้องขาย เราจะต้องขาย เราจะต้องลดพอร์ต เมื่อมันมีสัญญาณขาย มีสัญญาณการลดพอร์ต บางคนบอกว่า อ้าว ขายแล้วจะทำไงอ่ะ เอาไปถือเงินสดแล้วจะทำยังไง จะซื้อกลับเมื่อไหร่ยังไง อันนี้ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย ลอง ลองดูนะคะ ลองดูเป็นไอเดีย ลองดูเป็นไอเดีย เมื่อเช้าที่คุณป๊อป นำเสนอเรื่องพวกนี้ แล้วก็แบบ เออ มันน่าจะเป็นไอเดียให้กับเราได้นะคะ ถามว่า แล้วเราจะไปหายังไงตอนนี้งบออกมาหมดแล้ว งบออกมาหมดแล้ว ดูได้ยังไง แล้วจะรู้ได้ยังไง จะเอาข้อมูลแบบที่คุณป๊อปบอกว่า เอ๊ะ เขาจะมีการปรับรูปแบบสินค้าไปเจาะกลุ่ม ที่มันจะมี margin เพิ่มสูงขึ้นทำได้ยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มี Opp Day จริงๆมีมาหลายวันเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างของ Opp Day ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ ดูแบบไลฟ์ออนไลน์นี่เลยค่ะ เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็นออกมาก็มีมิ้นท์มีข่าวออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นของ เจ เอ็ม ที ซิงเกอร์ พฤกษาโฮลดิ้ง คุณผู้ชมที่มีหุ้นพวกนี้อยู่อยากให้ลองดู อยากให้ลองดู อยากให้ลองฟัง ฟังจากใครเนี่ยค่ะ ฟังจากผู้บริหารเลย ฟังจากผู้บริหารโดยตรงเลยว่าเขามีมุมมองอย่างไร เขาปรับ เขาได้รับผลกระทบแค่ไหน เขาปรับตัวรับกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิดยังไง แล้วก็มุมมองของเขาต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไปในยุค New Normal เนี่ยเขาจะทำยังไง ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะได้ยินจากปากผู้บริหารอยากให้ฟังกันนะคะ โดยเฉพาะยิ่งใครที่มีหุ้นต่างๆเหล่านี้ค่ะ อ่ะ นี่เป็น ช่วงอ่านเกม เดี๋ยวดูเซตล่าสุดนิดนึง กลับมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเอ็ด จุด เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปคุยกันกับคุณกัสนะคะ ว่าการที่ลงมาแบบนี้แน่นอนว่าเทคนิคเสีย เทคนิคเสีย แต่จะมีมุมมองอย่างไรและเราจะแก้มืออย่างไร เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ